สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรานะคะก็จะมาทบทวนวิธีการเปลี่ยนนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะคะ เพราะว่าเราใกล้จะสอบเก็บคะแนนแล้ว หลักๆที่จะสอบเก็บคะแนนนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 ข้อ
อืม
ข้อที่ 1 ให้เติม s หลังคำนามเอกพจน์ทั่วๆไปเลย เช่น books desk แบบที่ 2 คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย z x s s s ch sh ให้เติม es แบบที่ 3 คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ยกเว้น ถ้าหน้า y เป็นสระ a e i o u หรือว่าสระในภาษาอังกฤษ ให้เติม s ได้เลย เช่นคำว่า boys days แบบที่ 4 คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es
คิดตามไม่ทัน ไม่จำได้อยู่อย่างเดียวก็คือเปลี่ยน y เป็น i
แล้วก็ 5 นะคะแบบว่าเพิ่มเติมมาคำนามที่ลงท้ายด้วย o ให้เติม s แต่ว่ามีอยู่ 2 คำนะคะ มีคำว่า piano และก็ radio ที่จะเติม s
อืมแบบนี้ต้องจำนะเพราะแบบเฉพาะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ ค่ะมีคำว่า radio กับ piano เขายกเว้นคำที่เหลือก็เติม es หมดเลย โอเคนะคะ แล้วก็คำนามบางคำเปลี่ยนรูปไปเลยเมื่อเป็นพหูพจน์ เช่นคำว่า man เปลี่ยนเป็น men เมื่อเป็นพหูพจน์
อืม
woman woman เปลี่ยนเป็น women
อืม man men
mouse เปลี่ยนเป็น mice
อืมไมส์หนูลายตัว
tooth เปลี่ยนเป็น teeth
ที่ฟันหลายซี่อืม
แล้วก็ foot เปลี่ยนเป็น feet
อืมเท้าอืม
โอเคค่ะก็แค่นี้นะคะเอ้ย แล้วก็นี่หนูไปเรียนพิเศษมา หนูทำถูกหมดทุกข้อเลย ให้เปลี่ยนนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นี่
โอ้เวลาสอบคุณครูออกกี่คำเนี่ยเปลี่ยนมันเลยแต่ทีนี้มันจะมีหลักการใช่ไหมคะตามที่หนูพูดเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็คำว่า monkeys ด้วยให้เติม
ต้องดูดีๆเออคำว่า
s ได้เลย หรือว่า
monkey ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องจำหลักการพวกนี้แหละบางคำเติม s ได้เลยบางคำต้องเปลี่ยน
บางคำ
y เป็น i เติม es ใช่ไหมคะ
เหมือนกันทั้งเอกพจน์แล้วก็พหูพจน์เลย เช่นคำว่า sheep ก็คือแกะตัวเดียว หรือว่าในเรื่องบางทีอาจจะเป็นแกะหลายตัวแต่ก็ sheep เหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็จะม
sheep กับ sheep
ี ตัวเลขเพิ่มมาข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
two sheep one sheep
เออใช่ใช่แม่ก็เลยงงเหมือนกันว่าเออทำไมบางคำเขาไม่เติม
sheep
s
deer fish นี่คุณครูยกตัวอย่างแค่สามคำที่จริงมันมีอีกเยอะเลย
ใช่ใช่มันมีเยอะเพราะฉะนั้นเวลาออกข้อสอบต้องดูดีๆนะว่าคำไหนจะเติมอะไร
เดี๋ยวเราจะไปทำใบงานนี้กันนะคะ ได้มาจากที่เรียนพิเศษ
ได้เลยค่ะ